สวัสดีค่ะ วันนี้พามารับชมโฮมออฟฟิศสองชั้นนะคะ ทำเลดีอยู่ใกล้ชุมชนค่ะ พิกัดอยู่ที่ตำบลบางหลวง อำเภอเมืองปทุมธานีนะคะ สำหรับโฮมออฟฟิศหลังนี้นะคะ เป็นโครงการใหม่ค่ะ ไม่เคยเข้าอยู่นะคะ สามารถจอดรถด้านหน้าอาคารได้ค่ะ ด้วยความที่เขาอยู่ใกล้ชุมชนนะคะ จึงเหมาะสมสำหรับทั้งพักอาศัยและทำการค้าขายได้ค่ะ ไปรับชมภายในได้เลยนะคะ ชั้นแรกที่จะพาไปรับชมนะคะ คือชั้นล่างค่ะ เมื่อเราเปิดประตูเข้ามาเราจะพบกับห้องโถงนะคะ ซึ่งตรงนี้ภายในตัวบ้านจะมีพื้นที่อยู่ที่ สิบหกจุดเก้าหนึ่ง ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ตารางเมตร หน้ากว้าง ห้า เมตรค่ะ ลึกประมาณ สิบเอ็ด เมตร อย่างที่เรียนให้ลูกค้าทราบค่ะว่าบ้านหลังนี้ยังไม่เคยเข้าอยู่นะคะ ในส่วนของประตูห้องน้ำสุขภัณฑ์แล้วก็ประตูห้องนอนเนี่ยเรายังไม่ได้มีการติดตั้ง แต่ทางลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าหลังจากที่ทำการซื้อขายกันแล้วนะคะ ตรงนี้ทางเจ้าของจะรับผิดชอบมาติดตั้งให้ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะพาไปรับชมชั้นสองกันค่ะ สำหรับชั้นสองนะคะ จะแบ่งออกเป็น สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะ ห้องแรกที่จะพาไปรับชมนะคะ คือห้อง Master Bedroom ค่ะ ห้องนี้จะหันหน้าไปทางหน้าบ้านนะคะ ซึ่งหน้าบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะไม่ติดใครค่ะ ฝั่งตรงข้ามไม่มีบ้าน ก็ทำให้ทัศนียภาพของทางตัวอาคารเนี่ยดีมากเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ตัวประตูกระจกของตัวบ้านก็ยังเป็นกระจกนิรภัยอีกด้วยค่ะ และสำหรับห้องนอนนี้นะคะ ยังมีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ ห้องนอนต่อไปนะคะ ก็คือห้องนอนที่สองค่ะ ห้องนอนนี้สามารถใส่เตียง ห้า ฟุตได้นะคะ ห้องถัดมาคือห้องนอนที่สามค่ะ สำหรับห้องนอนนี้นะคะ เป็นวิวหลังบ้านค่ะ ซึ่งตัวหลังบ้านนะคะ ก็ไม่ติดใครเช่นกันค่ะ สำหรับห้องน้ำอีกหนึ่งห้องนะคะ ของชั้นสอง จะตั้งอยู่ตรงห้องโถงค่ะ อยู่ตรงพื้นที่ส่วนกลาง สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ด้านข้างตึกจะติดกับโรงเรียนนันมุนีปทุมธานีนะคะ อยู่ใกล้บิ๊กซีปทุม โรงพยาบาลปทุม โลตัสปทุมค่ะ ซึ่งตัวบ้านนะคะ จะไม่ไกลจากถนนใหญ่มากค่ะ ไม่เกิน หนึ่ง กิโล ติดถนนปทุมธานีสายในด้วยค่ะ หากท่านใดสนใจนะคะ อยากสอบถามทำเลหรือรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ